สวัสดีครับ ผมโจ๊กเกอร์เหล่าให้หล่อครับผม วันนี้ก็ได้มาดูงานผมเกล้าครับ เห็นอาจารย์ด็อกเตอร์เขาปั่นแป๊บเดียวครับปั่นปุ๊บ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 เสร็จแล้ว ทำไมมันดูง่ายจังเลยครับ อย่างนี้ต้องไปศึกษากับท่านนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมประธานชมรมเสริมสวยนครนนท์ อ่าผม เป็นช่างทำผมเป็น ไปดูเกล้าผมแล้วรู้สึกว่า อาจารย์เก่งมาก เพราะว่าผมก็อยู่ในวงการมาห้าสิบกว่าปีอยู่สยามสแควร์ ครับ ก็ ไม่มีอะไรก็เห็นแบบว่าอาจารย์เขาเกล้าผม ก็รู้สึกว่าอยู่ในวงการทำผมเนี่ยมานาน แล้วเราก็อยากจะมีไอเดียอะไรดีๆพวกเกล้าผมพวกอะไรพวกนี้ครับ
เอ่ออาจารย์แหม่มเก่งค่ะ แล้วก็เอ่อมีการเกล้าผมได้แบบว่าทันเวลาต่อยุคสมัยยุคนี้ค่ะ ซึ่งสมัยนี้เป็นการแบบ ทำอะไรต้องรวดเร็ว และอาจารย์ทำได้สวยแล้วก็เร็วแล้วก็ไม่เสียเวลาไม่ไม่ใช้เวลานานค่ะ
เรา มาสอนทรงที่เป็นคอลเลคชัน
อ่าดูพี่แหม่มโชว์บนเวทีนะคะ สวยมากประทับใจแล้วก็ติดตามเพจมาตั้งนานแล้วค่ะ ไม่ไม่คิดว่าเจอตัวจริงจะทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้ค่ะ ติดชอบมากค่ะ จะติดตามต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ มาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวมาดูงานแฟชั่นโชว์เกี่ยวกับทำผมนะคะ ชมรมรักคนเกล้าผมพอดีว่ามาเจออาจารย์แหม่มเกล้าผม เร็วมากเลยค่ะคล่องมากแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แล้วก็วิธีสมัยใหม่นี่อาจารย์แหม่ม ทำดีมากๆเลยค่ะทำสวย แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ดีค่ะ วันนี้มาในงานชมรมคนรักผม เก้านะคะ สมัยนี้นะคะยุคนี้นะคะก็คือรวดเร็วทันใจนะคะ การเกล้าผมเดี๋ยวนี้มันมีในการเทคนิคซึ่งสมัยก่อนนี้เวลาเราทำผมไปงานแต่ละครั้ง จะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง แต่สมัยนี้ไม่ต้องค่ะ เรามีชมรมคนรักผมเก้า ใช้เวลาแค่ ห้า นาทีก็สวยเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ดีมากเลยค่ะ เมื่อกี้อาจารย์เกล้าผมบนเวทีได้ความรู้และก็เก่งมากเลยนะคะ ค่ะ
รู้สึกว่าสวยค่ะ แล้วก็ประทับใจด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ จากโจนะคะ อยู่ที่เมืองคีลประเทศเยอรมนีค่ะ อยู่ทางภาคเหนือนะคะ ก็ได้เห็นอาจารย์แหม่มนะคะเกล้าผมแบบเก่งมากๆเลย อันนี้ทรงผมของโจนะคะ ก็ฝีมือของอาจารย์แหม่มนะคะ ค่ะ แหม่มเป็นคนดังจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ทึ่งมากเลยในการเกล้าผมแล้วก็ใช้งานได้ได้ทันทีเลยนะคะ เพราะบางทีบางทีก็เกล้าผมเวลาเราจะไปงานใช่ไหมเห็นอาจารย์แหม่มเกล้าแค่สามสองสามนาทีเองดีใจมากๆเลยค่ะ จะได้เอาไปเป็นต้นแบบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะวันนี้น้อยก็รู้สึก ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนี่เลยนะคะ ชมรมเกล้าผมนะคะ อาจารย์แหม่มนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บรรยากาศเป็นไงคะ งานแข่งขันผมนะคะ จัดโดย Hair Beauty นะคะ วันนี้เราได้ดูบนเวทีเมื่อกี้นี้อาจารย์แหม่มของเรานะวิภานะคะ เป็นนายกนะคะสมาคมเกล้าผม ซึ่งมีความสามารถมีความพิเศษวันนี้โดดเด่นมาก เพราะว่า กล้าที่จะเก็บผมตัวเองเกล้าผมบนเวทีหายากมากนะคะ ที่ใครจะกล้าเข้าไปนั่งแล้วทำให้เราดู อยากให้ทุกๆคนเข้าใจว่าการเกล้าผมไม่ได้ยาก แต่ต้องอาศัยประสบการณ์ ซึ่งวันนี้อาจารย์แหม่มของเราก็สาธิตให้ดูแบบจะๆเลยค่ะ โดยใช้พ็อปของอาจารย์ แล้วก็ผมจริงเก็บผมขึ้นมา แล้วก็ยังเอาผลงานนะคะ ของเนี่ยค่ะสมาชิกนะคะในการเกล้าผมว่าวัฒนธรรมไทยเราไม่ได้หนีไปไหนเลย ศิลปะบนเรือนผมนะคะ ซึ่งเป็นแต่บ้านโบราณแล้วพวกเรามีพรมีความสามารถมีพรสวรรค์แล้วก็นำสิ่งต่างๆประดิษฐ์มาประดับขึ้นมาบนนะคะนางแบบให้เห็นว่า คนไทยช่างผมไทยไม่เคยน้อยหน้าใครในโลกนี้ค่ะ อย่างน้อยๆที่สุดพวกเราก็เป็นลูกเป็นหลานเป็นซัมนะคะ เป็นช่างผมต่อรุ่นต่อรุ่น ก็ยังได้เห็นความสามารถและศิลปะบนการเกล้าผมซึ่งเป็นอะไรที่อลังการมากๆเลย อยากจะส่งต่อให้ทุกประเทศเห็นนะคะ หลายๆชาติรู้ว่าคนไทยเรามีความสามารถนะคะ มีความปราณีต มีความเป็นประดิษฐ์ประดอยนะคะ จะมีวัดเออมี hairpiece เลยก็ตาม สามารถจะเก็บเกล้าผมเลื้อยแป๊บเดียวขึ้นมาเป็นทรงได้อย่างที่อาจารย์แหม่มโชว์เมื่อกี้ค่ะนะคะ วันนี้อาจารย์อ้วนร้านแชมพูนะคะ สุขใจเสร็จสวรรค์ก็ดีใจที่ได้เจออาจารย์ที่กลับมาจากอเมริกาค่ะ อย่างน้อยๆที่สุดชมรมช่างผมนะคะเกล้าผมก็ยังมีคนต่อรุ่นอยู่ดีนะคะคิดถึงอาจารย์สุรักษ์ด้วยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้สุดยอดมากๆ คือแบบว่า Amazing แล้วก็ทึ่งมาก ไม่คิดว่าจะแบบได้ดูโชว์อะไรสาธิตอะไรที่มันแบบว่าเอ่อมีความมหัศจรรย์แล้ววิเศษขนาดนี้ คืออาจารย์แหม่มสามารถใช้เวลาเพียงแค่เอ่อน้อยนิดมากๆ แล้วก็สามารถที่จะเกล้าผมออกมาที่แบบ สวยงามมาก แล้วเรามองว่าอุ๊ยมันมันง่ายมากเลยอ่ะ มันน่าจะจับต้องได้ง่าย ๆ คือแบบทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราที่ไม่ไม่มีประสบการณ์หรือไม่มีความรู้ด้านนี้เลยก็น่าจะทำได้ เพราะว่าดูจากอาจารย์แหม่มแล้วทำง่ายมากแล้วก็สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็นางแบบทำออกมาสวยมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทางบ้านเนาะแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมดรเอกนัทเรืองเดชธนาวุฒินะครับ ก็เป็น นายกสมาคมแพทย์อาสา วันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงมากนะครับมาชมเรื่องของการเกล้าผม นะครับวันนี้อ พอได้เห็นความมหัศจรรย์อยากจะบอกว่าความมหัศจรรย์ของผู้ที่มีสติและปัญญาในการสร้างเอกลักษณ์อัตลักษณ์ ในการทำให้ผู้หญิงนะครับสวยได้ นะครับการการเกล้าผมเนี่ย วันนี้ต้องขอชมเชยอาจารย์แหม่มนะครับซึ่งเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มีความมุมานะมีสติปัญญาไหวพริบในการที่จะสร้างภาพ ที่มันความสวยความงามเนี่ยให้เกิดขึ้นกับวงการ ความสถาบันความสวยความความงามของผู้หญิงไทยทุกๆคนบนผืนแผ่นดินไทยนะครับการเกล้าผมแบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยนะครับจะต้องให้ความสำคัญ จะต้องรู้ว่าเนื้อแท้ของการทำงานจุดนี้เนื้อแท้ของการศึกษาเรื่องของการเกล้าผมเนี่ย ต้องทำอย่างไร เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผู้หญิงคนชื่อแหม่มคนนี้นะครับหรืออาจารย์แหม่มท่านนี้นะครับถือว่าท่านได้นำศักดิ์และศรีเกียรติยศนะครับไปสู่คนไทย ทั่วโลกก็ว่าได้นะครับวันนี้ได้เห็นภาพบนเวทีเหล่านี้เนี่ยเป็นอะไรที่ขอชื่นชมด้วยด้วยความรู้สึกดีๆนะครับขอส่งความรู้สึกดีๆให้อาจารย์แหม่มมีกำลังใจต่อสู้ที่จะผลิตลูกศิษย์ลูกหาที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับประเทศไทยต่อไปนะครับขอให้เดินไปถึงจุดสูงสุดของเป็นที่หนึ่งระดับโลกให้ได้ครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับอยากจะบอกว่าเนี่ยผมยังไม่เคยเห็น One Lady Show ซึ่งไม่มีผู้หญิงคนไหนที่สามารถโชว์ความเป็นตัวตน สิ่งที่มันก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับวงการความงามของประเทศผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้อาจารย์แหม่ม คือเป็นผู้หญิงคนเดียวก็ว่าได้ที่จะนำเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปสู่สถาบันความงาม ทุกๆคน นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องยอมรับว่านะครับผู้หญิง One Lady Show ตรงนี้นะครับ เป็นเวทีเดียวที่ เวทีแรกก็ได้ก็ว่าได้ที่ทำให้เกิดคารา feedback นะครับกระแสเรื่องของความงาม อย่างแท้จริงครับ
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ คุณพี่พรค่ะ วันนี้นะคะมาชมรายการของอาจารย์แหม่มชมรมคนรักผมเกล้านะคะ บอกเลยค่ะว่าถ้าไม่ได้มาวันนี้เสียใจมากเลย สุดยอดจริงๆค่ะ อาจารย์ทำได้ ยอดจริงๆค่ะ ไม่ไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบแบบไหน แล้วก็แป้งดาราของอาจารย์ด้วย มอบรางวัลให้กับทุกท่านเลยนะคะ แล้วคอยดูนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะ ยกอย่างนี้ให้เลยค่ะ สุดยอดค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสได้มาชมอาจารย์แหม่มโชว์ฝีมือในการเกล้าผมสุดยอดมากเลยค่ะ แล้วก็ ไม่เคยเจองานที่ไหนอลังการขนาดนี้นะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ อาจารย์แหม่ม
เบื้องหลังมันเศร้าสาวช่างเสริมสวยเปิดร้านแต่งเติมเสริมช่วยให้เขาส่วนเราชอกช้ำต่อเติมแต่งแต้มแก้มใสแต่ใจระกำหนุ่มหล่อพ่อชายใจดำหลอกอำช้ำจวนเจียนตาย ลูกค้าเดินเข้าเราบริการฝืนใจไม่อยากเปิดร้านแต่จำต้องทำให้ได้ ยิ้มรับขับสู้อดสู้เบื้องหลังในใจ ปิดร้านเข้าห้องร้องไห้ กลัวใครเข้าเข้ามาเห็น เรียนหลายปีไม่มีหลักสูตรเรื่องรักเรื่องใครมาพูดเรื่องผู้ชายทำใจไม่เป็น แพ้เกมอ่อนแต้มถูกเขาเอาใจเช้าเย็นเพิ่งรู้รสชาติเมื่อเห็น เจียนตายหัวใจ อ่อนแอ เบื้องหลังมองไม่ร้องไห้ทุกคืนโดนเขาหลอกชมคมคืน ไร้ค่าน้ำตาผู้แพ้ นี่หรือคือช่างเสริมความงามซ่อนความอ่อนแอ ปากป้ายปิดร้านนานแน่ เบื้องหลังสาวช่างเสริมสวย เรียนหลายปีไม่มีหลักสูตรเรื่องรักเรื่องใครมาพูดเรื่องผู้ชายทำใจไม่เป็น แพ้เกมอ่อนแต้มถูกเขาเอาใจเช้าเย็นเพิ่งรู้รสชาติเมื่อเห็น เจียนตายหัวใจ อ่อนแอ เบื้องหลังมองไม่ร้องไห้ทุกคืนโดนเขาหลอกชมคมคืนไร้ค่าน้ำตาผู้แพ้ นี่หรือคือช่างเสริมความงามซ่อนความอ่อนแอ ปักป้ายปิดร้านนานแน่ เบื้องหลังสาวช่างเสริมสวย เบื้องหลังมันเศร้าสาวช่างเสริมสวยเปิดร้านแต่งเติมเสริมช่วยให้เขาส่วนเราชอกช้ำต่อเติมแต่งแต้มแก้มใสแต่ใจระกำหนุ่มหล่อพ่อชายใจดำหลอกอำช้ำจวนเจียนตาย ลูกค้าเดินเข้าเราบริการฝืนใจไม่อยากเปิดร้านแต่จำต้องทำให้ได้ ยิ้มรับขับสู้ อดสู้เบื้องหลังในใจ ปิดร้านเข้าห้องร้องไห้ กลัวใครเข้าเข้ามาเห็น เรียนหลายปีไม่มีหลักสูตรเรื่องรักเรื่องใครมาพูดเรื่องผู้ชายทำใจไม่เป็ น แพ้เกมอ่อนแต้มถูกเขาเอาใจเช้าเย็นเพิ่งรู้รสชาติเมื่อเห็น เจียนตายหัวใจ อ่อนแอ เบื้องหลังมองไม่ร้องไห้ทุกคืน โดนเขาหลอกชมคมคืนไร้ค่าน้ำตาผู้แพ้ นี่หรือคือช่างเสริมความงามซ่อนความอ่อนแอ ปากป้ายปิดร้านนานแน่ เบื้องหลังสาวช่างเสริมสวย เรียนหลายปีไม่มีหลักสูตรเรื่องรักเรื่องใครมาพูดเรื่องผู้ชายทำใจไม่เป็น แพ้เกมอ่อนแต้มถูกเขาเอาใจเช้าเย็นเพิ่งรู้รสชาติเมื่อเห็น เจียนตายหัวใจ อ่อนแอ เบื้องหลังมองไม่ร้องไห้ทุกคืนโดนเขาหลอกชมคมคืนไร้ค่าน้ำตาผู้แพ้ นี่หรือคือช่างเสริมความงามซ่อนความอ่อนแอ ปากป้ายปิดร้านนานแน่ เบื้องหลังสาวช่างเสริมสวย